สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องช่างอ๋าพาซ่อมนะครับวันนี้พามาดูอาการเสียของเจ้า Hisense นะครับตัวนี้เป็น รุ่น หกสิบห้า บี เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ยู ดับเบิลยู นะครับ อาการเสียก็คือเปิดไม่ติดนะครับแล้วก็ ไฟแดงโชว์นะครับแต่ว่าสั่งงานอะไรไม่ได้นะครับ อ่ะนี่ครับเครื่องนี้ลูกค้าได้ทำ เดินทางนำมาซ่อมนะครับผม เขาบอกว่ามันเสียนานแล้วนะครับแล้วก็ ไม่ได้ใช้งานมันนะครับหลายเดือนแล้วนะครับ อาการก็คือไฟแดงค้างนะครับไฟแดงค้างสั่งงานไม่ได้นะครับ เอารีโมทมากดก็ไม่ได้นะครับก็คือเปิดไม่ได้นะครับ เงียบกริบเลยนะครับ สันนิษฐานนะครับว่า เมนบอร์ดน่าจะมีปัญหานะครับผมครับผมสันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะครับ ผมถามเจ้าของเครื่องว่าโดนฟ้าลงมาหรือเปล่าเขาบอกมันไม่โดนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องเครื่องนี้เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดหรอกครับ อ่าน่าจะโดนฟ้าลงหรือฟ้าเฉี่ยวหรืออาจจะเกิดจาก เอช ดี เอ็ม ไอ ช็อตก็ได้นะครับนะ ผมเดาเฉยๆนะอาจจะเกิดจาก power supply ซีบวมก็ได้นะ เดี๋ยวเราแกะดูข้างในครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะครับ ได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวมาบอกเทคนิคในการตรวจเช็คตรวจซ่อมด้วยนะครับผมว่าถ้าเกิดลักษณะเป็นเมนบอร์ดมันเสียเนี่ยเราจะวิเคราะห์ฟันธงได้ไงถ้าลูกค้าไม่บอกเรามาเราจะเช็คมันยังไงนะครับนะเดี๋ยวเราลองเช็คเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อ่านะครับ ในช่างบางคนก็อาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ก็ได้นะครับโดยมากคลิปผมมันจะไม่มีตัวเสียนะครับผมนะครับ ไม่ใช่มัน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 ไม่มีตัวเสียนะคือมันมีแต่ผมไม่ได้บอกนะครับนะ คือผมบอกหลักการนะครับผมไม่ได้เน้นบอกตัวเสียนะครับมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะตัวเสียนะครับ เนี่ยแต่สำหรับบางคนอาจจะก็อาจจะต้องการนะครับนะต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดดูแล้วไม่ ไม่ถูกใจที่หลักที่ควรเท่าไหร่นะครับนะที่เหมาะที่ควรเท่าไหร่ อาการเสียตัวนี้ก็คือ อ่าเช็คคร่าวๆก่อนว่า อ่าด้วยสายตานะครับว่ามีอะไรไหมมีอะไรไหมนะครับดูจากสายตาแล้วหน้า power supply ไม่มีซีบวมนะยังสวยกริบอยู่เลยนะครับนะ ไม่มีบวมนะไม่มีอะไรเสียหายไม่มีมดไม่มีแมลงอะไรเข้าไปนะครับนะ ถ้ามีมดเข้าเราก็เอามดออกไปก่อนนะครับนะแต่ไม่ใช่ปล่อยมันคางั้นเราก็ทำการเสียบปลั๊กนะครับนะถ้าเราไม่เห็นก็ไม่เป็นไรถ้าเราเห็นแล้วรีบเอาออกก่อนนะครับโดยการใช้แปรงสีฟันปัดๆออกไปก่อนไม่ใช่อะไรที่เป็นเหล็กแหย่เข้าไปนะมันช็อตได้นะครับ ใช้แปรงสีฟันที่เป็นพลาสติกอะเคลียร์เคลียร์ก่อนนะครับเพราะว่าพลาสติกมันไม่ทำไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้านะครับมันไม่เป็นไรนะครับ แปรงฟันก็ใช้เนี่ยครับซิสเทมมาเนี่ยที่เราใช้งานแล้วนะครับนะ เราไม่ได้ใช้เราทิ้งๆแล้วก็มาปัดปัดปัดออกไปก่อนนะที่จำขา drain source MOSFET นะขา gate ขา MOSFET เนี่ยปัดปัดทิ้งไปก่อนนะครับนะ โอเคมันก็ไม่ได้สกปรกอะไรอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราทำการลอง วัด เอช ดี เอ็ม ไอ ก่อนว่า เอช ดี เอ็ม ไอ มันช็อตหรือเปล่านะครับ อ่าจริงๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องนะครับผมนะครับ ไม่ต้องเปิดฝาก็ได้ทำสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาลองเช็คดูก่อนนะว่า เอช ดี เอ็ม ไอ มันช็อตหรือเปล่าตัวนี้ผมใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่มัน เสียแล้วเรามาตัดนะครับหรือเป็นเส้นใหม่ก็ได้นะครับที่เรามาตัดตัดเอานะครับนี่รู้สึกจะขาดแล้วเนี่ย ตัดเอาแล้วเราเอาขั้ว อันนี้มามัดรวมกันแล้วเราวัดนะครับ ไอสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้มันจะมีสายที่มันแยกออกมาใช่ไหม เนี่ยมันขาดออกมาแล้วนะครับมันใช้งานไปหลาย รอบแล้วนะครับอย่างเงี้ยแกะออกมามันก็จะมีสายปอกมาแล้วก็ปากี ชนกันให้หมดนะครับ อ่ะนะครับแก้ไขสายที่มันขาดนะครับ จากนั้นก็เสียบเข้าไปเลยครับ วัดทำการเทียบนะครับผมนะครับ เทียบโอห์มนะครับ อ่ะเทียบโอห์มดูนะครับว่าระหว่างตัวจุดนี้กับกราวเนี่ยมันถึงกันไหมนะครับถ้ามันถึงหรือมันช็อตเนี่ย อ่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับถ้าเกิด เห็นไหมครับว่าตัวนี้โอห์มต่ำเลยนะครับนี่ เท่าไหร่เนี่ยมองเห็นปะ ไม่ใช่ปี๊บไปแล้วเลยเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตั้งโอห์มปี๊บแล้วกันครับ เนี่ยถ้ามันดังเงี้ยเรียบร้อยไปแล้วครับ ช็อตไปแล้วครับพอร์ตนี้นะครับ พอร์ตนี้ล่ะ นี่ก็ไม่เหลือ พอร์ตนี้ไม่ช็อตนะครับ เนี่ย พอร์ตนี้ไม่ช็อตนะครับ มันมีทั้งหมดสามพอร์ตนะครับ เดี๋ยวห่างๆหน่อยนะครับ มีทั้งหมดสามพอร์ต ตัวนี้ไม่ช็อตนะครับแต่ว่าไม่รู้โอห์มเท่าไหร่นะ แต่อันเนี้ยช็อต จนขึ้นโอห์มต่ำเลยนะครับ เนี่ย อืมนี่ครับดูนะอีกทีนะ นี่นะครับเห็นไหมครับว่าโอห์มมัน โอห์มมันต่ำเลยนะครับ นั่นแหละเป็นศูนย์โอห์มนั่นแหละครับย้ายช่องมาใหม่นะครับ เนี่ยก็ยังต่ำอยู่นะครับ แล้วก็ อันเนี้ยไม่ดังนะครับเนี่ย รู้ทันทีแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ เมนบอร์ดไปแล้วนะครับ <laughs> ง่ายๆโดยการใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับปอกเอาเฉพาะตรงตำแหน่ง ข้างในมันใช้ครับก็คือเราวัดจากตรงไหนใช่ไหมถ้าเราไม่มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้เราวัดที่อื่นได้ไหมนะครับได้นะครับ วัดที่นี่เลยนะครับเนี่ยวัดที่นี่เลยนะครับ อ่ามันจะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ไหมเนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงเนี้ยมันก็จะมีขาโผล่มาใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยขาโผล่มันนะครับ เห็นไหมเนี่ยหนึ่งพอร์ตสองพอร์ตแล้วก็ อันนี้พอร์ตคนแรกอย่างนี้หนึ่งสองสามนะครับพอร์ตพอร์ตนี้พอร์ตนี้มันเสียแต่พอร์ตนี้มันไม่ได้โอห์มต่ำนะครับ อ่าทีนี้ ถ้าเรานะครับจะวัดเฉพาะ ที่ตำแหน่ง อ่าพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ไหมนะครับได้ครับมันก็จะมีทั้งหมด อ่าอย่างตัวนี้นะครับมันก็จะมีทั้งหมดเนี่ยหนึ่งคู่สองคู่แล้วก็สามคู่นะครับอ่า รวม เอส ดี เอ เอส ซี แอล ด้วยก็มีทั้งหมดสี่คู่นะครับนะ หนึ่งสองสามสี่นะสี่คู่นะครับมีสัญญาณ อ่ารวม เอส ดี เอ ก็จะเป็นสิบหรือเปล่านะครับอันนี้หนึ่งสองสามสี่นะครับนะ วัดตรงนี้นะครับเราสามารถวัดตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบกาววัดให้ดูนะครับว่าโอห์มมันเท่าไหร่นะครับ นะตัวนี้ผมยังตั้งโอห์มปี๊บอยู่นะครับนะสามารถเทียบกับหัวน็อตได้นะยังปี๊บปี๊บอยู่ไหมเราก็จิ้มไปเลยนะครับเนี่ยจิ้มที่นี่เลยเนี่ย อันนี้ไม่ดังนะครับอันที่สองดังไหมไม่ดังอันที่สามดังไหมนี่อันที่สามดังนะครับ แสดงว่า pin เนี่ยมันช็อตนะครับ pin ที่สี่ดังไหมไม่ดัง pin ที่ห้าดังไหม pin ที่หกดังไหมที่เจ็ดดังไหมที่แปดดังไหมไม่ดังนะครับแสดงว่ามันช็อตอยู่ pin นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลามาวัดแบบนี้ใช่ไหมถ้าเรามีสายลักษณะแบบนี้นะครับนะ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยแล้วก็เสียบวัดข้างนอกเลยไม่ต้องแกะฝาด้วยซ้ำนะรู้เลยนะครับ อ่าทีนี้มาดู pin ต่อไปนะครับพอร์ตต่อไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับวัดได้เลยครับเนี่ยวัดเข้าไปเนี่ยนี่ตัวแรกก็ดังแล้วเนี่ยปี๊บปี๊บแล้วนะ อ่าตัวที่สองดังไหมตัวที่สองก็ดัง ตัวที่สามก็ดังตัวที่สี่ก็ดังตัวที่ตัวที่ห้าไม่ดังตัวที่หกไม่ดังตัวที่เจ็ดไม่ดังตัวที่แปดไม่ดัง ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยครับ มันดังกว่าคนอื่นนะสี่สี่เส้นเลยแสดงว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ช็อตมาจากพอร์ตนี้เลยนะครับพอร์ตนี้ อาจจะโดนลูกหลงไปครับ <laughs> ลูกหลงไปโดนลูกหลงไปนะครับนะ แน่นอนครับฟันธงได้เลยนะครับ เมนบอร์ดเสียนะครับนะ ถ้าเราเช็คบางครั้งเนี่ยอาการไฟแดงค้างเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดฝาด้วยซ้ำนะครับนะใช้สายเส้นนี้วัดจากข้างนอกได้เลยนะครับวัดจากข้างนอกเทียบกับ ground tuner ก็ได้นะครับนะเพราะ ground tuner กับกาวโครงเครื่อง รู้เลยนะครับเนี่ยรู้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งนะครับ นะเราไม่จำเป็นต้องเปิดฝามาด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ไม่ต้องสืบเลยครับซ่อมไม่ได้แล้วครับเพราะว่า สัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ มันวิ่งเข้า ไอ ซี โดยตรงเลยนะครับนะ วิ่งเข้า ไอ ซี ไอ ซี ตัวนี้ตายนะถ้าเรายก ไอ ซี ตัวนี้เปลี่ยนได้ก็สามารถซ่อมได้นะแต่ว่า ถ้าถ้าเป็นผมเองนะผมว่าผมยกเมนบอร์ดดีกว่านะผมไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับผมนะครับเพราะซ่อมเราก็ไม่รู้ว่า ไอ ซี ที่เรามาวางเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับ เขาแจ้งราคาลูกค้าไปว่าลูกค้าเขาจะสู้ไหมนะครับว่าราคานี้นะครับถ้าเขาไม่สู้เขาอยากไปเปลี่ยนเองนะนั่นก็เรื่องของเขานะครับนะ เปลี่ยนเองก็จะถูกตังลงมาหน่อยนะครับนะ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าลูกค้ามีความสามารถเอาไปเปลี่ยนเองก็อันนั้นก็เป็น ตามแต่ใจเขาเลยครับ เขาก็ไปประกันตัวเองถ้าเกิดว่าทางร้านเปลี่ยนให้ก็ต้องมีค่าแรงค่าบริการเป็นธรรมดาแล้วเขาต้องมีค่าประกันค่าอะไรอีกนะครับ ส่วนลูกค้าก็ไปเปลี่ยนเองก็ได้ครับ อืม ถ้าถ้า เช็คเองก็ได้ที่บ้านนะครับเช็คเองว่าอะไรมันเสียอย่างที่ผมเช็คให้ดูนะครับคือเราลงทุนใส่ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งเส้นนะครับตัดออกมาเนี่ยครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เส้นละห้าสิบบาทนะ บางทีอาจจะซื้อถูกกว่านั้นเรามาตัดมาทำได้ทั้งสองสองปลั๊กใช่ไหมสองอันเอาไว้เป็นตัว tester นะครับ หรือคนคันไหนจะ ดี ไอ วาย ให้มันดูดีกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ที่ผม ใช้งานแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับตัดใช้งานแบบธรรมดานะครับนะ กรณีนี้ก็ เสียแน่นอนครับทีนี้ ถ้า เอช ดี เอ็ม ไอ มัน มันไม่ช็อตมันจะเป็นยังไงนะครับโอห์มมันจะสูงนะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับโอห์มมันอยู่เป็นเมกนั่นแหละนะครับ บางทีนะเราเป็นช่างเนี่ยเราควรจะ ลองวัดเล่นๆไว้นะครับว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันไม่เสียเนี่ยโอห์มมันอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะครับนะ พวกนี้มันต้องทำเองรู้เองนะครับจะได้รู้นะครับเดี๋ยวผมวัดตัวนี้ดูว่าโอห์มเท่าไหร่นะครับ ไม่ขึ้นด้วยซ้ำนะครับเนี่ยไม่ขึ้นด้วยซ้ำนะครับ โอห์มมันจะสูงนะเป็นเมกนั่นแหละครับ ค่ามันสูงมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมลองมาจิ้มชนกันนะนะ เดี๋ยวผมใช้มิเตอร์อีกตัวดูนะครับ ลองดูตัวนี้นะครับ ลองวัดดูนะครับ มันมีอยู่พอร์ตที่มันไม่ยังไม่ช็อตนะครับ ค่ามันสูงเลยนะครับไม่ไม่ขึ้นด้วยซ้ำนะครับ แต่ค่าที่มันเสียมันก็จะเป็นค่าโอห์มต่ำๆนี่ครับนะครับ หนึ่งจุดสี่นะครับ เนี่ย ปกติแล้วค่ามันจะเกิน หกร้อย เค ขึ้นไปนะครับถือว่าดีนะครับ ถ้ามันต่ำๆโอห์มหนึ่งร้อยต่ำกว่า หนึ่งร้อย เค ลงมาเนี่ยอนุมานว่ามันน่าจะเสียนะครับนะ ทีนี้นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับว่า อ่าโอห์มตัวนี้มันอาจจะขึ้นเป็นสัก หกร้อย เค นะครับแล้ว มันก็ยังเปิดไม่ติดอยู่นะครับอย่าลืมมาเช็คนะครับมาเช็คพวกวงจร step down ต่างๆครับนะ วงจร step down นะครับว่ามันมีการโอห์มต่ำไหมนะครับนะเช็คได้เลยนะครับ ตั้งโอห์มปี๊บวัดเลยนะครับนะ วัดโอห์มปี๊บได้เลยนะครับมันจะต้องไม่ดังนะครับตัวนี้ไม่ดังนะครับ นะ ถ้ามันดังมันก็จะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอห์มเรียบร้อยไปแล้วครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นวงจร แอล ดี โอ นะครับผมไม่รู้แรงดันเท่าไหร่นะแต่รู้ว่าขากลางเนี่ยจะเป็นขาไฟออกนะนี่มันโอห์มต่ำนะครับเนี่ยขาไฟเข้าขานี้นะครับ ขาซ้ายนี่เป็นขากาวนะครับแต่ถ้าเรารู้อุปกรณ์นะครับ ว่าขาไหนเป็นขาไหนนะเราจิ้มมาเรารู้เลยทันทีนะครับ เนี่ยมันไม่ต้อง อ่าไม่ต้องอีค่าอีละค่าอารมณ์นะครับเนี่ยอันนี้คือโอห์มศูนย์เลยนะครับเนี่ยขาเอาพุตของมันขาไฟเข้ามันอยู่ขานี้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู เนี่ย ขาไฟเข้านะครับขาไฟออกแล้วก็ขากาวนะครับทีนี้ขาไฟเข้าเนี่ยไม่ดังเห็นไหมครับเงียบ ขากาวต้องดังอยู่แล้วเพราะมันทีลงกาวใช่ไหมขาไฟออกเนี่ยมันไม่ควรจะมีเสียงนะครับแต่มันมีนะครับนะ ทีนี้นะครับบางคนนะครับวัดแล้วมันมีเสียงก็จริงนะครับแต่ว่า โอห์มมันอาจจะเกินประมาณสัก ยี่สิบห้าขึ้นไปหรือว่าเกินห้าสิบโอห์มขึ้นไปถ้าเราไปตั้งโอห์มปี๊บเนี่ยมิเตอร์ของบางคนนะครับนะอย่าอย่าเอามารวมกับมิเตอร์ของผมนะเพราะว่ามิเตอร์ที่ท่านวัดกับมิเตอร์ของผมเนี่ยมันคนละ ยี่ห้อกันนะครับนะ บางทีท่านจะเอาว่าเสียงปี๊บเป็นหลักไม่ได้นะ มันมันคนละปี๊บกันนะครับปี๊บของผมเนี่ยมันจะดังอยู่ที่ประมาณ อ่า ต่ำกว่าสามสิบโอห์มลงมามันจะมีเสียงปี๊บนะครับนะ แต่บางท่านเนี่ยต่ำกว่าห้าสิบโอห์มลงมามันจะมีเสียงปี๊บนะครับ เสียงปี๊บไม่ได้หมายความว่ามันช็อตลัดวงจรนะครับ ท่านต้องดูด้วยว่ามันลัดวงจรกี่โอห์มนะครับตรงเนี้ยมันศูนย์เลยเห็นไหมครับ บางทีเนี่ยมันดังปี๊บที่ยี่สิบห้าโอห์มนะครับ มันไม่ได้ช็อตนะอย่าเข้าใจผิดนะครับ อ่ามันขึ้นยี่สิบห้าโอห์มเนี้ยอย่างเงี้ยขึ้นโอห์มอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าโอห์มบางทีมันขึ้นห้าสิบหกโอห์มห้าสิบเจ็ดโอห์มหนึ่งร้อยโอห์มแปดสิบโอห์มเงี้ย มิเตอร์บางตัวแปดสิบโอห์มมันดังปี๊บแล้วนะครับมันปี๊บจนถึงร้อยก็มีนะครับนะ อย่าไปคิดว่ามันช็อตนะครับผมเตือนไว้ก่อนนะครับมีท่านผู้ชมหลายคนนะครับ โทรมาสอบถามผมอาการเสียเนี่ยผม อาการเครื่องนี้เปิดแล้วตัดนะครับจริงๆแล้วอาการคือ backlight มันเสียนะครับ นะหลอด backlight มันเสียแต่ถ้า ท่านผู้ชมคนนั้นหรือช่างคนนั้นเขาไม่เข้าใจนะครับเขาใช้วิธีการวัดโอห์มแบบผมดามิเตอร์ของเขาอาจจะเป็นยี่ห้อฟลุกหรือยี่ห้ออื่นๆนะครับนะผมไม่ได้ระบุยี่ห้อลงไปนะ มันดังปี๊บนะครับแล้วเขาก็ไปพยายามที่จะลอยอุปกรณ์ คิดว่าในลายวงจรนั้นมันช็อตเอาไฟไป เอาไฟไปป้อนเพื่อจะคำหาตัวร้อนนะครับนะ เมนบอร์ดไม่ได้เสียนะครับแต่ว่า มันเสียเพราะ นายช่างท่านนั้นหรือว่าเจ้าของเครื่องท่านนั้นไปทำให้มันเสียนะอันนี้มันไม่ควรไม่ควรจะเกิดขึ้นนะบางทีผมก็ลืมบอกนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับหรือบางคนนะครับ ที่หนักไปกว่านั้นนะครับเข้าใจผิดนะครับว่า มิเตอร์เข็มก็ทำได้เหมือนกันนะครับนะมิเตอร์เข็มก็จะมีตรงปี๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตรงปี๊บ buzzer เนี่ยนะครับ buzzer ตัวนี้เอามาเช็ค บีบบีบนี้ไม่ได้นะครับ อ่ามันก็มีบีบบีบนะครับ นี่ครับ แล้วมิเตอร์เข็มเนี่ยมันบีบที่เท่าไหร่ ไม่รู้นะครับเนี่ย เนี่ย ผมสูงๆมันก็ดังเนี่ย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 เห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดังนะครับเนี่ย มันก็ช็อตทุกที่แหละครับอย่างนั้นแหละนะครับเนี่ย จากตรงนี้ที่ผมมิเตอร์ที่ต้นมันไม่ดังเลยแต่อันนี้มิเตอร์เข็มมันวัดแล้วดังเห็นไหมครับ ท่าน ก็อย่าไปทึกทักว่าวงจรตัวนั้นมันลัดวงจรนะครับเพราะว่า มิเตอร์ เข็มเนี่ยไม่รู้เขาไปตั้งย่านอยู่ที่เท่าไหร่มันถึงดังบีบนะครับนะดัง buzzer เนี่ยนะครับมันอาจจะ หนึ่ง เค ก็ได้นะ หนึ่ง เค มันไม่ใช่โอห์มต่ำนะครับซึ่งใช้งานแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าท่านจะเช็คช็อตเนี่ยจะวัดโอห์มต้องย่านไปที่ R คูณหนึ่งแล้ว R คูณหนึ่งท่านจะต้องดีด้วยนะครับ อ่าไม่ใช่ว่า R คูณหนึ่งท่านมันเสียไปแล้วตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย ว่าไปวัดไฟผิดแล้ว R คูณหนึ่งเนี่ยมัน R ข้างใน R สิบเก้า โอห์มมันขาดมันกลายเป็น R คูณสิบไปเลยนะครับนะ วิธีการทดสอบก็คือตั้งไปย่านใน R คูณหนึ่งนะครับแล้วก็ zero มันจะขึ้นไฟแดงแบบนี้นะครับแล้วให้เราเอามือมิเตอร์เอามือเราแตะที่ปลายนะครับเนี่ยให้เราที่แตะเนี่ยพอแตะปุ๊บรับเข็มมิเตอร์มันขึ้นเนี่ยแสดงว่ามิเตอร์ท่านเสียแล้วนะครับ นะ R มันขาดแล้วมันจะกลายเป็นย่านนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูนะ ของมิเตอร์แตะนะถ้าเข็มมิเตอร์มันจะขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยถ้ามัน <coughs> ถ้ามันขึ้นขึ้นมันลักษณะแบบนี้คือมิเตอร์ท่านเสียไปแล้วนะครับ เข็มมือเราจะต้องไม่ขึ้นนะครับถ้าเป็นย่าน R คูณหนึ่งนะ R คูณหนึ่งก็คือย่านนี้ใช่ไหมคูณหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะต้องไม่ขึ้นนะครับต้องเอามิเตอร์ปลายแตะแตะกันอย่างเดียวนะครับที่ขึ้นนะครับแล้ววิธีการวัดนะครับให้เอาสายสีแดงนะครับลงโครงนะ เอาสายสีแดงลงโครงนะครับ อ่าลงโครงไปเลยนะครับแล้วก็จิ้มหาตัวช็อตนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่มันช็อตนะต้องอ่านมิเตอร์ range เป็นด้วยนะครับเนี่ย อ่าอยู่ที่เท่าไหร่ก็ประมาณ เกือบเกือบสิบโอห์มนะครับเนี่ยเกือบเกือบสิบโอห์มเนี่ยประมาณแปดเก้าโอห์มแหละประมาณนะครับแต่ตรง output เนี่ยช็อตแน่นอนครับเนี่ย เพราะมันขึ้นแดงโล่เลยนะครับเนี่ยตรง output ตรงเนี้ยนะครับ ขึ้นแดงขึ้นจนศูนย์โอห์มเลยนะครับส่วนตรงขา input เนี่ยประมาณสิบโอห์มนะครับ ซึ่ง มันแค่อนุมานได้เฉยๆครับมิเตอร์เข็มนะมันไม่ได้บ่งบอกว่า มันช็อตเต็มที่หรืออะไรครับแต่ใช้มิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้นะครับ อ่าท่านต้องคุ้นกับมิเตอร์ท่านพอสมควรนะนะครับถ้าเกิดลัดวงจรก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็ไปวัดดูนะครับนะตรงนี้ ผมต่ำแน่นอนครับตรงด้านขาเข้าเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันไม่ดังด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ขึ้นค่าด้วยนะครับผมอยากดูว่าค่าเท่าไหร่แล้วก็กดดูครับ รอสักนิดนะครับอยู่ประมาณ แปดจุดเก้า เค นู่นครับผมนะ แปดจุดเก้า เค แสดงว่ามิเตอร์บีบ บีบของไอ้ buzzer ของมิเตอร์เข็มเนี่ย มันน่าจะเกินสิบนู่นนะครับมันยังดังบีบอยู่เลยนะครับอันนี้มัน แปดจุดเก้า เค นะครับนะ อืมครับ ผมว่ามิเตอร์ตัวนี้เวลาเราวัดค่า K เนี่ยมันค่อนข้างมันยังช้าอยู่นะนะ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ดิวัดค่าอมสูงสูงเนี่ย มันไวกว่ากันไหมนะครับก็คือความสามารถมิเตอร์แต่ละตัวมันขึ้นอยู่ที่ราคานะครับผมราคาแพงมันก็จะทำงานเร็วนะครับราคาถูกมันก็จะทำงานช้าหน่อยก็ขึ้นอยู่กับว่า ลองดูตัวนี้นะไวไหมจิ้มปุ๊บ เอาตัวนี้ค่อนข้างไวนะครับ อ่ะอันนี้ค่อนข้างไว นี่ครับ แต่ตัวนี้เราบอกไว้ประมาณ สิบสอง เค นะครับนะ คือ <coughs> ความสามารถของมิเตอร์แต่ละตัวเนี่ยมันจะปล่อยความถี่ออกไปนะครับบางทีมันไปเจออ่า capacitor ในวงจรมันก็จะแสดงค่าเพี้ยนได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ผลพิสูจน์ว่า มันจะวัดค่าในวงจรผิดหรือถูกนะครับนะไม่ไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับนะแต่ถ้าเราไปวัด R ข้างนอกอ่ะ มันต้องวัดได้เร็วนะครับผมนะครับแต่ผมดูจากการที่มันสวิงมิเตอร์มันสวิงไปแล้วเนี่ยตัวเนี้ยจะทำงานเร็วกว่าตัวนี้นะครับนะ แต่ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับแต่ว่าฟังก์ชันตัวนี้มันทำงานเร็วกว่านะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับเราจะใช้งานนะครับตัวนี้เห็นหน้าตามันสวยนะครับแล้วก็ มันมีฟังก์ชันให้เราใช้งานได้เยอะแยะนะครับนะวัด กระแสได้เป็นไมโครแอมเนี่ยตัวนี้ อยู่เนี่ยนะครับ ไมโครแอมนะครับแล้วก็มิลลิแอมนะครับ แล้วมีแอมด้วยนะครับนะ ก็ตัวนี้มันมีฟังก์ชันเยอะนะครับที่ผมยัง ยังใช้ไม่หมดนะครับนะ ผมไม่แน่ใจว่าฟังก์ชันรุ่นนี้มีฟังก์ชัน min max หรือเปล่านะจังหวะเปิดเครื่องขึ้นมามันมีคำว่า min max โชว์ขึ้นมาอยู่นะ เห็นไหมมันจะมีคำว่า min max ขึ้นมาอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับมันอาจจะเป็นใช้จอตัวนี้อาจจะผลิตไปใช้กับ อ่ายี่ห้ออื่นด้วยก็ได้นะครับรุ่นอื่นไม่ใช่ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นนะครับประมาณนั้นนะครับ เห็นมันโชว์ขึ้นฟังขึ้นบางฟังก์ชันขึ้นมามันอาจจะ มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรที่ จะมา บอกต่อกันแล้วนะครับก็สำหรับ นายช่างก็ระวังไว้นิดนึงนะครับในการตรวจเช็คตรวจซ่อมเนี่ยครับก็สมควรที่จะ หาความรู้เพิ่มนะครับว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ปกติเท่าไหร่นะครับผมก็บอกไปหลายๆครั้งนะครับนะ ก็ สายเส้นนี้ก็ทำไว้ก็ดีนะครับผมนะมันมีประโยชน์นะครับบางทีเรา ปิดงานง่ายๆนะครับด้วย สาย เอช ดี เอ็ม ไอ รู้ว่าเมนบอร์ดเสียเราก็ จากนั้นเราก็สั่งเมนบอร์ดมาเปลี่ยนครับนั่งรอรอรอสายเมนบอร์ดมาอย่างเดียวนะครับเช็คยังไม่ต้องเปิดฝายังรู้เลยว่าอะไรเสียนะครับจะเทปไปไหนนะครับ <laughs> ก็นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับคือศึกษาไว้เยอะๆนะครับนะไหนที่เราไม่รู้เราก็ถามไม่ถามเดี๋ยวทุกวันนี้ YouTube มัน นะเราอยากรู้อะไรเราก็ไปหาใน YouTube มันก็มีนะครับซ่อมกล่อง อี ซี ยู ซ่อมบอร์ด Air Inverter ซ่อมได้ทั้งรถไฟฟ้าแล้วนะครับผมนะทุกวันเนี่ยนะครับ เหลืออย่างเดียวยานอวกาศแต่อวกาศน่าจะมาจอดที่บ้านเราไม่ได้ก็เลยไม่มีให้ทำนะครับนะ ปะยางยานอวกาศเลยประมาณ <laughs> โอเคนะครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับไม่รู้ได้สาระอะไรหรือเปล่านะครับตัวนี้รุ่นนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมี T-con นะครับ อ่าถูกติดตั้งอยู่บนเมนบอร์ดนะนะครับ อ่าแนะนำอีกนิดนึงนะครับ บางครั้งเนี่ยวงจรเนี่ยบางทีเราต้องสังเกตดีๆนะครับวงจร step down เนี่ยวงจร step up step down พวกเนี้ยบางวงจรเนี่ยมันเป็นวงจร อ่า อ่า step down เป็นวงจรอ่าไฟลบนะสร้างไฟลบเนี่ยบางครั้งเนี่ย อ่า L มันจะต้องต่อลงกาวอยู่แล้วเนี่ยจะไปทึกทักว่ามันช็อตนะ นะครับ นี่เดี๋ยวกดให้ดูนะครับตำแหน่งเนี้ยนะครับมันจะมีอยู่ตำแหน่งหนึ่งที่ผมเจอว่า อ่ามันลงกาวนะครับ ตัวมิเตอร์ผิดตัววัดหรือเปล่าเนี่ยว่าเลย โป๊ผิดตัวนี่นี่ตัวนี้ครับ รู้สึกจะเจออีกตัวมันดังเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันไม่ได้ช็อตนะ อย่าเข้าใจผิดเราดูวงจรดีๆนะครับนี่เราดูวงจรดีๆมันต่อลงกาวเลยนะครับตัวนี้มันสร้างไฟลบนะสร้างไฟไฟ วี จี แอล นะนะครับเดี๋ยวไปเข้าใจผิดแล้วเวลาเจอเมนบอร์ดลักษณะแบบเนี้ยนะครับ อ่าว่าใช้ทำไม จุดนี้มันช็อตนี่ว่าเอาไฟแทงแม่งเลยเพื่อหาสีช็อตไม่อย่าไปทำนะครับ เราต้องมั่นใจก่อนนะว่ามันเป็นวงจรลักษณะแบบไหนนะครับต้องดูวงจรให้ออกก่อนไม่ใช่ว่าโอมิเตอร์แทงแล้ว เจอเป็นอ่าช็อตอย่างนี้กูเอาไฟ อ่าอัดเข้าไปเลยนะครับสามโวลต์ห้าโวลต์อัดเข้าไปเลยนะครับนะทั้งทั้งที่มันไม่ได้เสียนะแต่เราเป็นคนทำมันให้มันเสียนะครับ เราต้องแยกแยะวิเคราะห์ก่อนว่าวงจรเนี้ยมันทำงานอย่างนี้จริงๆไหมนะครับนะ นะโอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ พวกเทคนิคอะไรพวกนี้นะครับนะ โอเคครับไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ไม่รู้ได้สาระอะไรหรือเปล่าไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ